วิธีทำคลิปแยกร่างแบบนี้ทำยังไงตามมาเลยจ้า กดเปิดมาที่ CapCut แล้วเลือกโปรเจกต์ใหม่ เลือกคลิปวิดีโอที่ถ่ายไว้แล้วกดเพิ่ม แตะที่ layer แล้วเลื่อนไปด้านหน้า ตัดด้านหน้าในส่วนที่เราไม่ต้องการ แตะที่ layer และทำการกดแบ่งฉาก แตะ layer ท่อนหน้าสุดและลบทิ้งที่ถังขยะ เลื่อน layer ไปด้านหน้า ให้ขีดสีขาวไปตรงตำแหน่ง ที่เรากำลังทำท่าเหมือนจะล้มลงไป กดหยุดตรงตำแหน่งนี้ แตะที่ layer แล้วค้นหาเครื่องมือตรึง กดที่เครื่องมือตรึง แล้วลากด้านท้ายของภาพตึงออกไปพอประมาณ ทำการเปลี่ยนตัวนักแสดงให้มายืนยังตำแหน่งเดิมของคนแรก และทำการ acting เหมือนว่ากระเด็นออกมา ลากขีดสีขาวไปยังตำแหน่งกำลังเริ่มจะกระเด็นออกมา แตะที่ layer แล้วกดแบ่งฉาก แตะ layer ส่วนหน้าแล้วลบทิ้งที่ถังขยะ แตะที่ layer ส่วนท้ายสุดแล้วเลือกหาภาพซ้อน กดภาพซ้อนแล้วลาก layer ไปด้านหน้า ลากให้ตรงรอยต่อของ layer ด้านบน แตะที่ layer ด้านบนแล้วกดแบ่งฉาก ในส่วนที่ไม่ต้องการด้านท้ายลบทิ้งถังขยะ ตัด layer ภาพซ้อนให้เท่ากัน แตะที่ภาพซ้อนแล้วเลื่อนหาเครื่องมือมาร์กกดที่มาร์กแล้วเลือกการแบ่งฉากอันแรก ใช้สองนิ้วบิดที่เส้นสีเหลืองวนทวนเข็มนาฬิกา แบ่งองศาหรือมุมให้เห็นทั้งสองคนอย่างชัดเจน แตะไปที่ลูกศรสีขาวและดึงขึ้นเล็กน้อย เพื่อให้เกิดความ smooth ของภาพแล้วกดเครื่องหมายติ๊กถูก แตะที่ layer ด้านบนแล้วเลือกห้าสไตล์ เลือกไปที่การกระจายอนุภาคหนึ่งรอประมวลผลให้เสร็จเรียบร้อยแล้วกดเครื่องหมายติ๊กถูก กดที่ลูกศรย้อนกลับแล้วเลือกที่เอฟเฟกต์เลื่อนหาคำว่าเส้นเรืองแสง เลือกมาที่ปีกเปลวไฟ หรือเลือกอันไหนก็ได้ตามใจชอบ กดเครื่องหมายติ๊กถูก วางตำแหน่งเอฟเฟกต์ให้พอดี ตรงกับตำแหน่งรอยต่อตามตัวอย่าง กดส่งออกที่มุมขวา ก็จะได้คลิปออกมาตามตัวอย่างนี้เลยจ้า แชร์ด่วน